อาหารบ้านฉันวันนี้นะครับ ขอเสนอยำปลาเค็มครับ ขั้นแรกนะครับ เราจะมาทอดปลาเค็มกันก่อนเลย ปลาเค็มเนี่ย ผมจะใส่น้ำมันลงไปตั้งแต่ยังไม่เปิดไฟนะครับ แล้วก็ใส่ปลาเค็มตามลงไปเลย ทอดด้วยไฟอ่อนนะครับ ใจเย็นๆ ค่อยๆทอด ทอดไปเรื่อยๆนะครับ พอทอดจนสีเหลืองได้ที่แล้วนะครับ เราก็จะเอาไปพักไว้ก่อน แล้วเราก็จะไปเตรียมเครื่องทำยำกันนะครับ ซึ่งเครื่องเนี่ยก็จะมีไม่มากนะครับ ผมก็จะใช้แค่หอมแดงกับพริกขี้หนูเท่านั้นเลย ขั้นแรกนะครับ เราก็จะมาซอยหอมแดงก่อน ซึ่งผมเนี่ยชอบกินเมนูนี้เพราะมีหอมแดงมากๆ ฉะนั้นหอมแดงใส่เยอะๆได้เลยนะครับ ถ้าใครชอบหลังจากซอยหอมแดงเสร็จนะครับ ก็จะมาซอยพริกกันต่อ พริกเนี่ยผมก็จะใช้เป็นพริกขี้หนูเม็ดเล็กๆนะครับ เพราะเผ็ดมาก เผ็ดสะใจดีเหลือเกิน ก็ซอยไปเลยครับ พอซอยพริกซอยหอมแดงเสร็จ ผมก็จะมาหั่นมะนาวต่อเลยนะครับ มะนาวนี่ก็แล้วแต่ความชอบนะครับ บางคนจะใส่แค่ซีกเดียว ส่วนผมใส่1ลูกเลยครับ ซึ่งปริมาณความเปรี้ยวหรือน้ำมะนาวอาจจะไม่เท่ากันไม่เป็นไรครับผม เท่านี้นะครับ แล้วเราก็จะมาจัดใส่จาน เราก็จะเอาปลาที่เราทอดไว้เนี่ย ลงจานได้เลยครับ หลังจากที่เอาปลาลงจานแล้วใช่ไหมครับ ผมก็จะโรยหอมแดง แล้วก็โรยพริกนะครับ แค่นี้เลยนะครับ แล้วเราก็บีบมะนาวตบท้ายหน้าประมาณนี้ เห็นแล้วเปรี้ยวปาก เป็นอันเสร็จครับผม เท่านี้ยำปลาเค็มก็เสร็จแล้วนะครับ กินกับข้าวสวยร้อนๆ รับรองอร่อยแน่นอน ขอให้ทุกคน enjoy ครับ